สวัสดีคุณครูและเพื่อนที่น่ารักทุกคนนะคะ ดิฉัน นางสาวนันทิญาพรรณ ตันแข็ง รหัสนักศึกษา 6605901 จากวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกสาขาแพทย์แผนจีนค่ะ ในโลกของเราทุกคนต่างต้องเจอผู้คนหลากหลายรูปแบบ แต่ละคนก็มีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันออกไป จึงถามทุกคนว่าถ้าชีวิตของเราเปรียบเป็นต้นไม้ คิดว่าตัวเองเป็นต้นอะไรคะสำหรับดิฉันแล้วดิฉันมองตัวเองเป็นหญ้าคาค่ะ เหตุผลที่เลือกหญ้าคา เพราะเป็นพืชธรรมดาที่มักถูกมองข้าม ไม่ได้โดดเด่นสะดุดตา แต่กลับเต็มไปด้วยความแข็งแรงและความอดทน มันทั้งทนแดด ทนฝน เติบโตได้ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวย ถูกเหยียบหรือถูกตัดทิ้งกี่ครั้งก็แตกยอดขึ้นมาใหม่ได้เสมอ เหมือนชีวิตของดิฉันที่แม้ต้องเจอปัญหาและอุปสรรคอยู่บ่อยครั้ง ท้อแท้บ้าง รู้สึกถูกมองข้ามบ้าง แต่ก็ยังพยายามยืนหยัดไม่ยอมแพ้ และค่อยเติบโตในรูปแบบของตัวเองอย่างเงียบๆ มากกว่าจะเรียกร้องให้ใครมาสนใจ เพียงขอแค่ได้ก้าวไปในเส้นทางของตัวเองก็เพียงพอแล้วค่ะ จากการมองตัวเองเป็นหญ้าคาทำให้ดิฉันเรียนรู้ที่จะยอมรับทั้งความธรรมดาและความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง เห็นคุณค่าของการไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งที่เข้ามาในชีวิต และเชื่อว่าต่อให้วันนี้ยังไม่มีใครเห็นความพยายามของเรา แต่ตราบใดที่เรายังไม่หยุดพัฒนา วันหนึ่งรากเล็กๆของเราก็จะแข็งแรงพอและจะพยุงเราให้ยืนอยู่ในโลกใบนี้ได้อย่างมั่นคงค่ะ แล้วคุณล่ะคะ ถ้าชีวิตของคุณเปรียบเป็นต้นไม้ คุณคิดว่าตัวเองเป็นต้นอะไร?